ก็จะสิจัดอยู่นี่นะครับอะไรเนาะ กูขึ้นก่อน
เอาไปที่ไหน
แต่งสีอันนี้เห็นกูนั่งขึ้น มางานแต่งคนไทย ครั้งแรก
อุ้ย ตื่น
เพราะว่าเขาปูสาดนอนกระไรดีกว่า
อ่อนกระลางอยู่วะ เตียงกันเลยดิ
ใครนอนอยู่นี่เฟรมบ่
เฟีย
เออแล้วให้
หุ่นข้าง
ติมานอนอยู่หันเนาะ
สาวหน่อยไม่หยอก
ก็อยู่มีไผขึ้นมานอนเนาะอยู่เทิงเป็นเทือนตะข้าวตะกี้
เฮ้ยไฟอยู่
เทือนตะข้าวแต่พ่อแต่แม่แต่ข้าวตะกี้พุ่นแล้วเนาะ
เป็นตะม่วนอีนี่นะ
ครับอันนี้
หมอนอยู่ข้างล่างมั้งหมอนของมึง เออนี่
เออ บ่เห็นถุงบางอย่างนี่
เปิดสวิตช์ไฟใส่
เออได้แล้ว
แต่ข้าวตะกี้เทือนแต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่เพิ่นได้นี่เนาะ
แม่เพื่อนกบเพื่อนเขา
เทือนก็เทือนเขา
ไม่มีไฟหน่อยเอาเขาเอาเกาะเขาเอาถุง
นี่ว่าหวานไอซุกนอนกับน้องเพชร
แม่นขอสินอนก็ต้องเฟิร์มอยู่นี่ละ
บริกลางมุกบ่
เปิดพัดลมออกก็ได้
บ่กลางหรอกกลางนะ
บ่กลางดอกบ่มีโยกหรอกนะเอ้ย
คิดว่าสิเข้ากันอยู่บ่
เอาพัดลมขึ้นมา
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC สุขุทุกคนเนาะ มื้อนี้เราสิมาพักอยู่ที่ บ้านของ พี่ไส้เนาะ มาพักไว้มื้ออื่นสิเป็นงานแต่งเนาะพี่น้อง เพราะว่างานแต่งวันที่25พี่น้องเอ้ย
ก็นอนแบบตามกันได้เนาะ
แม่น
ไปกัน
หาก็เคยขึ้นมาถึงเรือนพี่ไส้เนาะเรือนแบบแต่ข้าว
แต่ก็ถ้าก็เคยขึ้นมาเพื่อนคนไทยแล้วข่อย
แต่กกแต่เข้าพุ่นนะ
เออ
เรือนแต่ข้าวแต่กี้แต่ข้าวพี่ไส้ยังน้อยพู้นพี่น้องเอ้ยเรือนหลังนี่นะ
เนี่ย
เนาะคักอีหลี พี่ไส้เสียดายบ่เลาบ่ได้ขึ้นมานำเนาะสิถามเลาว่าเลานอนอยู่ไสแต่ข้าวแต่กี้ <laughs> คือสิคักเนาะ
เพื่อนบ่แม่นนอนเพื่อนนั่งกันบ่
บ่ว่าแต่ข้าวแต่กี้พี่ไส้เลาอยู่นี่แม่นบ่
เหือเหือนใหญ่อันนี้เหือนแม่
โอ้อยู่เรือนหลังนั้นบ่
แม่
มันมีสองหลังบ่
แม่น
อันนี้เหือนแม่หัวตะเห็ด
โอ้ โอ้
เห็ดล้างค่ะ
เด้พี่ใส่ขึ้นมาเด้อ
เพื่อนพี่หลังนั้น
เออ
เรือนเจ้าหลังนั้นบ่ มันคักแหล้ว
คือ
คือว่าสงสัย
นอกบอกเฟกข้างนอกสาวแล้วนอน
นี่เด้เสื้อมันสิคืออยู่บ่พี่ใส่สมมุติว่าใส่รวมกัน
ถามเบิ่งแม่สุ
เสื้อกับกางเกง
ไปใส่สิบ่คือ
อันนี้เสื้ออันนี้กางเกงมันสิบ่อันนี้กันเปิดเกินไปบ่
มันสุดเลยวะ
สุด
ลองไป
มันเป็นชุดเตอร์ไอ้เนี่ย
คันตัดกับกางเกงตัวนี้มันสิบ่ตัดเข้ากันบ่ นี่เนาะ
สี่ตัว
เนี่ย
ตัวเข้ามาตัวคอย
ตัวนี้กว่าเนาะ นี่เนาะ
เออเออเออ
ວ່າຕົວນີ້ <laughs> ເພາະວ່າคือยากนี่เพราะว่าคือตำรวจอะนะ
คือยามยามอยู่งานดอง
เป่าลูกบินไปพวกต้น
เอาตัวนี้เนาะเรียกว่าสีขาวดีจริงว่ะ
เอาเรามาเทียบเบิ่งนะ
ใช่เหรอ
มานั่งเราออกมา
ฮันเดในถุงค่ะ
ได้ถูก
อ๋ออยู่นี่
โอ้ไปซื้อใหม่คือ
สีครีม 200คนได้นี่200กว่าบาท
สีขาวใครกว่า
ตัวนี้บ่
สีขีด
สีนี่บ่
อืม
เนาะ
จังเขา
อืม
เออ นี่ เห็นบ่ซื้อมาเพื่อลองเห็นบ่ เดี๋ยวบ่ซื้อซองตัว
หวานแห้งๆมันมีสู
เอาเข็มขัดมาวะล่ะ
เอาอยู่นี่เด้
อ๋อในโอ้มีเข็มขัด
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
โอ้ยแล้ว
ในการทาง
ลองก่อน
รูปไพ่ค่ะ รูปพี่จ๊ะ
หลุดตั้งแขน
สิลองอยู่นะ
อันนั้น
นี่บ่
มันสิคืออยู่บ่
อะไร
หรือจ๋า
ใส่หูพี่ใส่
นี่เรียกรูปพี่จ๊ะ
จ๋า
ค่ะ
เอาคือตาดิวตาตี
อันนี้รูปพี่แคท
อันนี้สแคท
อันนั้นต้องแคท
พี่แคทป่ะฮะ
รูปพี่แคท
ตอนนี้
อ้าวพี่แคทคือแบบไม่กอไม่กาแต่ว่าผู้
ไม่เกิน
เป็นโดนหลาด้วยนะ
ใดสันนี่ ไผนี่ไผนี่
พี่แคท
พี่แคทบ่
ป้าเราแต่ง
เดี๋ยวผู้ใดนี่ ผู้ใดนี่
สจ๋า
แม่นบ่ หนาคือแบบเบื่อโลกแห้ง แบบคือแบบจับมาถ่ายหูจังซี่นะ นี่ผู้ใดนี่
นี่เพิ่นก็ใส่กระบอกของเยซู
น้องเฟรมบ่นี่
เออเฟ่
บัดดีมได้สะดีมมากนอนใช่สะ
เฟ่ ยิ้มหน่อยท่านยาย
ดีหน่อย
อ๋อ
พากัน
นี่มันนอนนี่เป็นหมูก็ได้
เออ
ก็นอนนี่สิเป็นหยังนอนสองคนก็ได้สิเป็นหยัง
บ่เป็นหยังนอนสองคนก็ได้
ยังไม่นอนใช่นะ
นี่ ธีมสีฟ้าเฮามื้ออื่น
ฝ่า
ลองสวมตัวนี้เข้าก่อน
เออขอส่งสีขาว สีไข่
พาไปดูขาพวกเขาขาเขาบ่ได้
ถ้าเขาว่าใดวะ
เออ
ได้อยู่
ลองสุดไปถา
เดี๋ยวกลับก่อนกลับพระนคร
จักพนักก่อน
รับไผ่นคร
พี่ใส่สิไปนอนอยู่พู้นแหล้วเดี๋ยวนี้
เออจะไปนอนแช่น้ำจัก ชั่วโมงหนึ่ง
เออนะครับว่าท่านได้อาบน้ำมานะซั่นเนาะมื้อหน้าเนาะ
โอ้ยมุดา
สิหา
มันคือแต่สู
มันสิติดกันนุ่มได้อยู่บ้าง
เวลามันคือเอวลอยแต่สู
คืออีดี
ได้อยู่
คือพอจะว่าว
บอกบา
เบาหยอก
เว้ากับบาปกู
คือฟอจะว่า
คือแล้วนะนี่นะ
เออ
กูต้องรอข้อมูลในงานมื้ออื่น
บุย
สิแต่งหนาใครอยู่วะล่ะ
โอ้หนา
ปิดริ้วรอย สิว
ตีบ่อันนั้นคนตา
เอาสดๆแบบมันจังค่ะ ต้องเอาเข้าในเนาะมันจังคือเนาะ
ของไหนครับ
ใส่เข็มขัดแบบนี้
เออ
คือเป็นเกลือแค่สู้วะ
แค่ชิว
ปั่นสมัครงาน
กูผสมสีเทาผมไปจ้างงามกว่า
เด็กไทยมีวะล่ะนี่
สีอะไรมันคือวะ
ตัดแห้ง
เบิ่งลองสีฟ้าเลย
สีเทา
ลองส่งที่มันตัดเขากับคู่กันมันสิบ่เป็นเหลี่ยมเด้ตัวนี้
ตัวนี้นี่สีงามกว่า
อย่าพ้าเราก็สิดองผู้โตอยู่
เฮาบ่ได้ถอดเสื้อ ลองสูตรมันเองเลยตัวนี้
คือยามตัวนี้
คืออย่าง
สีเดียว
ต่อไปเหลือก็แกว่าคืออย่าง งามงาม
ตอนเดือมันคือบ่บอกกูว่านะ
เอา
คือบ่เอา
ตอนใจก็งาม
สีหยัง
ตัดในไอ้ซุปคือบ่ว่า
งามวะ
บอไปเดือกผ้าไปเดือกโยนเมื่อย
โอ้ที่ว่างามความเงยหรือเปล่า
ตัวมันขาด
งาม
ไอพี่ใส่รีวิวให้ก็ได้กันบ่คือยาม
คืออยู่อันนี้คืออยู่
เออคือ
เออนี่ก็คือมันเป็นสูตร
คืออยู่บ่
แต่ว่าคือผู้ใหญ่
ของมัน
เอาตัวนี้เนาะ
คือ รุ่นใหญ่
อืม
คือแล้วนะ
มันดองสุกตัว
สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่งานแต่งเลยมื้ออื่น เชิญรับประทานได้ตามสบายเด้อแขกผู้มีเกียรติ
มันก็ ตอนเค้กมากับแบบทองขาวตอนเค้กมากับ
เออเนาะเฮ็ดจังซี่
แบบจองเขา
เออใส่นี่นะเนาะ
ได้เลยละ
เอ๊ะ
ตัวนั้นมันบ่คือเนาะ
เออ
มันบ่เป็นเหลี่ยมว่ะ
คืออยู่แต่ว่าอันนี้
อืม
อันนี้
ดี
แผน
มันคือกว่าเนาะ
ได้หน่อยดี
อันมันส่งตัดกับส่งบ่ตัดมัน
ต้องดีเนาะ
บัดส่งตัดตัวหนึ่งเด้สักคือว่าส่งตัดตัวหนึ่งมาเนาะ
ก็ต่างกัน
ส่งตัดไป
ตัวนั้นก็สีเดียวกัน
สีเดียวกัน
บ่
ก็เลยบ่เอามาไว้ใส่ไว้งาน
ใช่อยู่ปะ
กินน่ะนะกิน
อยู่ไก่พี่อะ
ฮะ
ใส่คือกันพี่กับสีใส่คือกัน
เออ
พี่ใส่กะสีนี่บ่
สีเดียวกัน สีนี่คือกันบ่
พี่ใส่สีดำ
พี่ใส่แล้วสิใส่อันนั้นเด้เสื้ออิหยังเสื้อสูท
ใส่สูท
เออใส่สูท
ไม่เนไผ่วะล่ะ
บ่มีหรอก
มีสองอันอยู่
อันเป็นโบเนาะโบเป็นโบหน่อยๆนะที่เขาใส่ของ
ก็มีแล้วก็เอามาให้นะสิว่ากูเข้าไปเอาม้าไปอะไรนะ ของมาของ
ของออกมา
บ่ของคอมา
เป็น เด็กไทย
เออเป็นแบบโบคือจังเน็กเสือปะนะ
คือแต่น้ำมื้ออื่นนี่เสื้อรอง
คืออยู่คืออยู่
ก็เฮียใส่
คืออยู่
คืออยู่เท่ากับ
พี่ใส่บ่คืออยู่
นี่ใส่
เท่ากับคือ
อย่าลืมนะเกือบเป็นยองมือนะใส่ฮัดใส่
เสื้อที่นี่อื่น
สีเหลืองมาเลย
ยาง
ยังไปยังมาวะ
คืออยู่เสือเป็นใส่คืออยู่มึงอะไร
มึงเลี้ยวไปใส่ เออคืออยู่
เอ้าขอยใส่ตะเฮงแล้วพี่ใส่แล้วก็เท่ากับว่าคืออะนะ
แต่สติบ่ได้ใส่
เอา
สติบ่ทัน
ใส่
ใส่เอาให้
ได้ใส่
ใส่
เออประคบให้
ใส่
สีคนละสีบ่คือมีสีป่านะมัน
คนละตัวเลย
มีหลายสีหลายโตอยู่
บอก
หลายตัวอยู่
จังสึกจังสั่งที่โตโมโหจนคนสั่งจนลง
จนหลง
มักทุกตัวยกเว้นที่บัวชมพูอันคือบึก
สีป่า
สีชมพูเนาะ
บ่ทางบ่ไปใส่จะพี่ใส่แนวไหน
จ้า โยนไปก่อนเอ้าใส่กูใส่บ่เป็น
เถียงกันไปเถียงกันมาเอามึงใส่มึงใส่มึงใส่
จ้าเขาสอนจังได
สีชมพูน่ะจะใส่ได้แค่กระโปรงโอเคอยู่
กระโปรง
เอาไปใส่เป็นดำหนาว
เอาไปเฮ็ดคอนเทนต์ใส่ไปหาหน่อไม้
บ่
เออ คือแต่ละ
เกินไปเสียสุดมากำงามไม่ใส่งานทำไม
เอาไปให้คนอ้วนซะให้เอื้อจ้อยเอื้อหยังไปก็แล้ว
ให้คน
เออ
เข้าตัวใหญ่
เขาสิกะใส่ปะเด้อ มันเป็นสูตรแบบอะไร
เป็นสูตรแบบใด
มันไฮโซแฮะ
มันไฮโซมันหัดเอิร์กบ่มีซ้ายบ่มีหยัง
โอ้สูตรแบบ โอ้โอ้
แล้วก็เป็นเดท
โซ
เออใส่ไปหาหน่อไม้ซั่นซะ
กระโปรง
เออใส่หาทำไม
งามตัวงาม จะได้สุด
งามซะบ่งามบ่เอาให้นี่
เอามัน งามแฮงอันนั้นชุ
งามแหงบ่สมเฮาเลยวะ
อ่ะคือมันสิพับไป
ผสม
บ่รีดอยู่บ่
มันก็บ่ได้ย่อหลายพอดีก็ได้
<laughs> ต้องรีดแล้วเนาะ บ่รีดก็ได้เนาะมันไหลแล้วนี่
มันเป็นส่งมันเป็นผาเนี่ยหรือเปล่า
แม่นมันเป็นผ่าตัดมา
ดีดจ้าแมงมุมใส่ที่ทางดังคือเขาดีแต่ข่าวยังน้อย
<laughs>
ไปโรงเรียนมาได้
รีดตายยังวะ แม่ตีแก๊สนะเขาเอิ้นหยังแซงกะโลตายหยัง ที่ไทยนะ จะเอิ้นหยัง นี่ บัดข้อยเอาเสื้อออกเอาส่งออกมันก็คือมันสิต้องรวมเข้ากัน ย่างลงมันก็อ๋อ
นี่10นาทีดาว
เอา10นาทีแล้วเว้ย
โฆษณาอะไร วางโฆษณาอะไรนะ
จะสีฟ้าเวิร์กที่ไม่เอาเหมือน มาออกสีม่วง
ถ้าเบิ่งเลยในคลิปซาตีบซาอาเพิ่นสิใส่สูทไปงานแต่งมื้ออื่น ถ่ายลงหลายๆสุดๆ
โอ้ยบ่บอกข้อยก็ถ่ายอยู่แล้วนะบ่แรงข้อยก็ถ่ายอีกนะติสิไปหาขนขวดถ่ายแถวนั้น
ไปเฮาสิเฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้นะ <laughs> ฮ้อนบ่นอนล่ะ อ้าตัวนี้บ่ได้ใส่ซ้ำซื้อมาจั่งวะ
เอาออกให้ในระตีบเสื้อไหมค่ะเอาออกแล้วก็
เปิดแบบบ่ต้องเปลืองนะ
ปูไปค่ะ
พี่ใส่สิกลับอันนี้บ่
เออสิ
กลับเลยบ่ ผู้ใดสิไปเอารถมาเองบ่
รถไฟเอง
เรียบร้อยพี่น้องมื้ออื่นเป็นมื้อ แต่ง สิไปแห่
สุดสะอาด
เคยกับพี่เกมเนาะ
ฮีเดสุดสะอาโก
สิเป็นแนวใด
ไปเต้นกองยาวมันจะหุ่น
เอ้ยไปเต้นกลองยาวจะไปสิไปเต้นนำข้อยแหน่เนาะ
กูเอาได้นี่ก็ดีแล้วนะ
หันว่าสุดสติ
สุดสะอาด
ของข่อย
สุดท้ายเขาเจ้าก็ใส่สินคือกันแม่นบ่
ใส่คือกัน
ใส่คือกัน
ใส่สินคือกัน
เออ
โอ้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ที่สีมีอาก็
เตรียมแล้วนะมื้ออื่นนะคักโลดนะ
อ้าวบ่มักหลายสีนี่ซะ
ที่สุดเจ้าเสพวก สาวๆเพิ่น
กูนะมันตัดกันขนาดก็ย้ำนะตัดกันเห็นเลย
ได้อยู่
เขาก็ตัดกันจะสีเอง
จะเป็นอีหยังอีดุมพุ่มผัว
มันสีแห้งบ่
อีดุมพุ่มผัวเนาะ
มีผัวก็ได้ลูก
ก็งามเลยแหละ
ไปลงไป
ไป
เอาเครื่องโอ้
มื้อแรกเลยสิปิ่งตับติมื้อแรกนี่ ปิ่งตับข้าวเหนียว
ปิ่งตับกันเนาะ
ไปตลาดแล้ว อยากตลาดแล้ว
แล้วพี่ชายสิกินปีกตาไป
ปิ่งตับข้าวเหนียว
เดี๋ยวเราสิถ่ายเบิ่งบรรยากาศว่า งานเนาะพี่น้องเพิ่นสิตั้งอยู่ไส นี่
แม่พี่เกม
โอ้แม่พี่เกม
ใช่แม่พี่เอีย สบายดีโอ้แม่เจ้าบ่าว สบายดี เนาะพี่น้องบ่อนที่เพิ่นสิจัดงานอันนี้เป็นบ่อนที่ญาปู่ พระอาจารย์เนาะเพิ่นสูตรอยู่นี่ ทำบุญเราก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสินั่งไสแหน่ ยืนงงมากเลยนะเนี่ย เวียกเฮาก็บ่จักสิเฮ็ดนำเพิ่น <laughs> จักสิเฮ็ดเวียกอิหยังซอย <laughs> พี่แคทนี่คือสิพร้อมแฮงเนาะ บ่ได้พร้อมบ่
พร้อมค่ะ ทำผมทุ่มหนึ่งแต่งหน้าตีหนึ่ง
<laughs> บ่ได้ตื่นเต้นปานใดเนาะ
บ่ได้ตื่นเต้นปานใดเลย แต่ว่านอนบ่หลับ
<laughs>
เออนะจ๊ะ
พี่ใส่สิกลับล่ะ
ดูแลโอเลยเด้อ ไปละ
ครับครับบ่ยากหรอก
โอ้เอาสุดขึ้นไปนอนที่เฮือน คนท้องนอนที่เฮือนแหละ
พี่ใส่เราสิกลับ
น่าจะปิดแบบไม่ให้เห็นคานไม้
เราก็จะอยู่แถวนี้นะ แล้วก็ จักสิเฮ็ดหยังซอยเพิ่น
อืมเนาะ
เนาะ
จักสิเฮ็ดหยังซอยเพิ่นน่ะนะ
ตาเพิ่นก่อนเพิ่นปาดเนาะ
ได้ยินเสียงยังขึ้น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 
ฮะ ถ้าซอยซี้นเพิ่นก็จ้างคนแล้วหั้นนะ เพิ่นจ้างแม่ครัวเบิดแล้วเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง ตอนนี้เราก็ขึ้นมานอนอยู่เทิงคือเก่าเนาะ เพราะว่าสิหาเตรียมอาบน้ำแล้วก็ สิเตรียมนอนนั่นล่ะเพราะว่ามื้ออื่นลุกแต่เช้าเนาะ ตื่นเต้นพี่น้องจักสิเฮ็ดอิหยังเนาะ มันบ่มีแนวให้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
หั้นแหละ
อยู่ในคอกในครัวเพิ่นก็จ้างแม่ครัวเฮ็ดเบิดหั้นนะ อันปูตอกปูโต๊ะปูตั่งก็คือจั่งว่ามีแต่คนมาเฮ็ดหั้นนะ ปูโต๊ะปูตั่งเพิ่นน่ะเออปูโต๊ะเพิ่นว่าตอนดึกเนาะ
รู้สึกว่าเราบ่มีประโยชน์เนาะ <laughs> ก็ได้เป็นแบบอย่าเกรงใจ
เออ
เป็นคนที่ไม่มีประโยชน์
<laughs> รู้สึกว่าเราบ่มีประโยชน์อิหยังเลยนะ
แม่น
เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องมื้ออื่นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งว่างานแต่งอยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดัเนาะ
ต้งมานอนเบิ่งซื่อๆ
เออ
แหละ
ว่าสิมาซอยเวียกเนาะแต่ว่าเวียกเพิ่นน่ะเพิ่นจ้างคนเบิดเลยเนาะ
เออ
แบบว่าสบายโพดหั้นนะแม่น
เรามีแต่มาสวยมางามซื่อๆเนาะ <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องสบายดี บ๊ายบาย
บ๊ายบาย